สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตนะครับพามาชมแปลงที่ดิน ติดถนนลาดยางติดคลองอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงพิกัดอยู่ที่คลอง14องครักษ์จังหวัดนครนายกครับตรงแปลงนี้จะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างปทุมกับนครนายกนะครับ ข้ามคลองไปอีกฝั่งนึงก็จะเป็นปทุมนะครับข้ามคลอง14ไปส่วนฝั่งนี้จะเป็นนครนายกครับฝั่งเขตองครักษ์ครับแปลงที่ดินเราเป็นแปลงพรีเมียมนะครับแปลงนี้มีทั้งหมด6แปลงนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด แปลงละไร่กว่าๆกับ2ไร่กว่าครับแต่แปลงจะมีแปลงใหญ่สุด แปลง4ไร่ได้ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วครับตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ แปลงตรงนี้ อยู่ใกล้ถนน305แค่4กิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ถนนสามารถออกไปทางลำลูกกาได้ประมาณ8กิโลครึ่งครับจากพิกัดแปลงที่ดิน แปลงที่ดินตรงนี้เป็นถนนลาดยางที่อนาคตจะเป็นถนน4เลนนะครับได้ข่าวว่าถนนตรงนี้จะเป็นถนนเส้นหลักใหญ่ด้วยครับ แล้วก็ พิเศษสุดๆคือแปลงที่ดินเราอยู่ตรงข้าม จุดเช็คอินครับบ้านน้ำอิงเนินครับตรงนี้จะเป็น จุดเช็คอินไว้เป็นที่เล่นเจ็ตสกี เป็นคาเฟ่ แล้วก็มีรีสอร์ทครับ ไว้พัก ตากอากาศได้ด้วยครับตรงนี้จะสวยงามมากครับเดี๋ยวผมจะมีภาพมุมสูงให้ดูครับด้านหลังเขาจะตอนนี้เขากำลังเล่นเจ็ตสกีกันอยู่ข้างหลังนะน้ำก็สวยด้วยน้ำฟ้าสีฟ้าครามแปลงที่ดินเราจะเป็นอยู่ตรงนี้ครับ ด้าน ขวามือ เป็นที่ดินติดคลองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแปลงที่ดินครับ นี่ครับแปลงที่ดินของเราถมแล้วนะครับถมแล้วเรียบร้อยด้วยมีถนนเข้าออกสะดวกครับ แล้วก็ ตอนนี้ทางเจ้าของให้ชาวบ้านเช่าที่ วางต้นไม้นะครับเป็นต้นไทรครับ เพื่อไม่ให้รกร้างครับที่ดินถมแล้วนะครับสวยงามมาก ด้านหลังจะติดคลองนะครับคลอง14หน้ากว้างประมาณ30กว่าเมตรเลยนะครับสวยงามมากด้วยแล้วก็ สวยได้เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ดูด้วยครับประติดไปประกอบให้ดูนี่ครับ ที่ดินที่นี่ถมแล้วนะครับแล้วก็ราคาขอบอกเลยว่าถูกสุดๆครับถูกที่สุดในย่านนี้เลยครับเราขายเพียง ไร่ละ 1,800,000 บาทนะครับหรือตกอยู่ที่ตารางวาละ 4,500 บาทครับเป็นที่ดินที่ติดคลอง น้ำคลอง14และติดถนนลาดยางหาไม่ได้นะครับสนใจติดต่อผมมานะครับ5แปลงสุดท้ายอาร์ตครับ 0891584880 นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ